สวัสดีครับ Zeta Shop Online นะครับวิดีโอนี้ก็จะสาธิตนะครับตัวอย่างแสงไฟของตัว softbox นะครับผมว่าการใช้งานจริงเนี่ยสภาพจะได้ภาพเป็นยังไงนะครับอันนี้ตัวอย่างถ่ายในห้องนะครับแสงในห้องก็ประมาณหนึ่งนะครับผมแต่อันเนี้ยเดี๋ยวจะลองให้น้องเขาถ่ายดูก่อนว่า ก่อนใช้ไฟหลังใช้ไฟจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองดูนะครับให้น้องเขาลองถ่ายดู นะครับ อันนี้ก็เหมาะกับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะครับไฟตัวนี้นะครับใช้สมาร์ทโฟนในการถ่ายสินค้านะครับถ่ายภาพถ่ายวีดีโอ นะครับสำหรับการทำสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับตัวนี้งบประมาณไม่สูงนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์เลยนะครับผมอันเนี้ยตัวอย่างนะครับที่ว่าไม่ได้ใช้ไฟเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเปิดไฟเนี่ยจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นหรือเปล่านะครับผม ในชุดเนี่ยจะให้มาสองตัวเลยนะครับผมตัวไฟมาพร้อมขาตั้งนะครับตัวร่มนะครับตัวหลอดหลอดเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับให้แสงที่ตรงนะครับผมเที่ยงตรงตัวนี้ อันนี้ก็คือตัวอย่างภาพที่ได้นะครับอ่าเนี่ยสาธิตการใช้งานเบื้องต้นนะครับผม การใช้งานง่ายครับรุ่นนี้นะครับผมสำหรับใครนะครับที่ต้องการทำสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นถ่ายภาพไลฟ์สดถ่ายภาพสินค้าอะไรพวกนี้ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับผมราคาก็ไม่แพงนะครับตัวนี้ข้อดีเลยของมันคือพับเก็บได้ง่ายด้วยนะครับผม ใครที่ยังกำลังหาไฟสำหรับการถ่ายออนไลน์ครับจัดได้เลยครับตัวนี้ส่งฟรีทั่วประเทศไทยครับผม